วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูเครื่องสวยๆอีกตัวนะครับ เป็นปั๊มพ่นยากระเป๋าหิ้วนะครับ เป็นปั๊มที่ขึ้นชื่อว่ามีน้ำหนักเบาแล้วก็แรง ปั๊มอะไรไปดูกันเลยนี่ครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda นะครับ GX25 เป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับ1สูบ1แรงม้าที่ 7,000 รอบ เราจะใช้ปั๊ม ตัวนี้เป็นปั๊มมาเทนนะครับ ปั๊มทองเหลือง ตัวนี้มีแรงดันอยู่ที่ 30 บาร์ แล้วก็ที่ผมชี้อยู่เนี่ยเป็นลูกแก้ว ลูกแก้วเนี่ยคือเป็นปั๊มที่ใช้น้ำมันนะครับท่านถ้าเทียบกับปั๊มที่ใส่จาระบีตัวนี้จะทนกว่า แล้วก็ดูแลน้อยกว่านะครับ ตัวโครงนะครับ ตัวโครงตัวนี้จะทำจากอลูมิเนียมอย่างดีเบามากตัวนี้ น้ำหนักทั้งตัวเนี่ยประมาณ7โลครึ่งนะครับ แล้วก็ตัวความยาวเนี่ย38เซนติเมตรความสูง 35 ความกว้าง 20เซนติเมตรมาดูที่สวิตช์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งค้างนะครับ ตัวนี้จำกัดความเร็วไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์กดดับนะครับ ท่านก็จะไม่มีปัญหาเรื่องลืมปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทุกท่านดูนะครับว่าปั๊มตัวนี้ แรงแค่ไหน ไปดูกันเลย เราดูกันนะครับ นี่ระยะของการพ่น ดูที่ต้นไม้ น่าจะมี 10 เมตรนะครับ อยู่บนต้นไม้ละอองที่พ่นไป ตอนนี้เรามาดูกอบกู้กัน โอเค ถ้าท่านมีคำถามท่านก็ทักมาถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่รับชมครับ